วันนี้วันที่ 28 มีนา 2558 มากราบหลวงพ่อ พระครูวินัยธรใจ วัดพระญาติปากง่ามเจ้าอาวาส ได้เห็นท่านอาจารย์ทำสายสิญจน์ หาชมยากครับระดับเจ้าอาวาส มานั่งทำสายสิญจน์ เกจิอาจารย์แห่งลุ่มน้ำแม่กลอง นี่ครับ เมตตามหาคุณลาภผลพูนทวีมั่งมีสีสุข ช่างยอดศรีกุญชรเบญจรงค์ รายงานครับผม